เอ่ย เมื่อถึงวัยเจริญสาวราวรุ่น ยิ้มละมุนสดสวยสโมสร เสด็จพ่อกังวล ปนอาทร กลัวบังอ่อนไรคู่มาชัวใจ จึงคิดอ่านหาเคยมาเชยจิต เป็นคู่คิดกับธิดาสม สมัย เป่าประกาศกูร้องให้ก้องไป ชายใดๆอยากเป็นเคยให้รีบเมื่อมา รจนาถือมาลัยจะเสียงคู่ เพ่งพิษดูไรชายหน้าเสน่ห์ เจ้าชายทั่วเขตคามก็ตามมา แต่การดาไม่ถูกใจ เลยสัก คน เหลือแต่เงาะคนป่าดูบ้าใบ อยู่ท้ายไร่ปลายนาน่า สงสาร ข้าจึงได้เสียงมาลัยเพื่อเป็นทาน ให้เบิกบานในรักชื่นอารมณ์
พี่บอยพี่บอยพี่บอย ยัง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 ไม่จบ ยังไม่จบ
ไม่รู้อะไรเลย
ไป ฟังไม่ไหว เพลงฟังตัวนี้
สวัสดีครับ จากสตริงนะครับมาฟังบทเพลงลูกทุ่งกันสักบทเพลงนะครับ ก่อนอื่นเลยขอฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ศูนย์แปด นะครับผู้ชมนะครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ เอาห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดก่อนแถมไม่เปิดตอนรักใคร เอาอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ ชิเฮ้ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ เอาผมเฝ้าละบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เชี่ยไป โอ้ รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ เอาผมเฝ้าละบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
สุดยอดมากสุดยอดมากรักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ขอบคุณครับ
โอ้โห อย่ากรี๊ดอย่างเดียวอย่ากรี๊ดอย่างเดียวนะครับโอ้โห มีของมามอบให้สุดยอดเลยครับแฟนคลับ
ขอบคุณครับ
เยอะมาก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณมากครับสำหรับของรางวัลนะครับ
เขาเหมาตุ๊กตา มิ
อีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงฮะ
มิน่าข้างหน้าข้างหน้ามันเริงล่าใหญ่เลยอ่ะมันเมาส์
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดมาก
มอย เดี๋ยว
วันนี้ได้ฟังแต่เพลงแบบสตริงเยอะแยะมากมายวันนี้ได้ฟังแบบลูกทุ่งอีกสักหนึ่งเพลงสุดยอดมากพี่บอย
อืม เดี๋ยวต้องขอบอกเอกก่อนว่า
ขอบคุณครับ
ครับ
เด็กคนนี้เดินมาสมัครอ่ะ เดินมาแบบไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะ
ครับ
แล้วยังบอกไอ้เด็กคนนี้มันอะไรวะมาแบบขี้อายมาก
ครับ
เสื้อยืดตัวกางเกงขาสั้นแล้วก็เดินมาสมัครกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรก็ไม่รู้เพื่อนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมาสมัคร
เออ ครับผม
แล้วก็เป็นเด็กที่ขี้อายมาก พัฒนาการนะครับจากที่ต้องขอบคุณ mentor เขาด้วยแหละ
ครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆห้องเขาด้วยแหละคงจะช่วยกันมากมายถ่ายทอดแล้วมาถึงออกฤทธิ์ได้วันนี้ถือว่า
ครูผู้กันครับ
ถูกต้องครับ
ดีมากๆนะฮะ
ขอบคุณ
สนุกมาก
ถ้าน้อง
ครับขอบคุณ
ครับ
เอกเห็นพัฒนาการของเขาดีมากๆอันนั้น
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ต้องขอชมก่อนนะครับอ่ะ
อ่ะ
อันนี้ต้องเป็นไปไม่ได้ขอน้องฮอสดีกว่าน้องฮอสน้องฮอส
พี่ออสครับเชิญครับ
ผู้ชงครับโอ้โห
สวัสดีครับผม
พ่อหนุ่มพราวเสน่ห์นะฮะ ร้องเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะขับเสภาเออขับเสภาได้เก็บได้ละเอียดมากนะครับ
อ่า อืม
ขอบคุณครับ
แล้วพอออกมา shining ในเพลงลูกทุ่งก็ชายจริงๆนะครับ มีเสน่ห์มากครับดีครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผู้ชมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ ก็
ศูนย์ศูนย์แปดผู้ชมครับ
ศูนย์ศูนย์แปดผู้ชมโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผู้ชมครับ
เป็นกำลังใจให้น้องเขา